กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายสุเทพ อู่อ้นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลเครือข่ายแรงงาน ต้องขอขอบคุณผู้นำเสนอยติทั้งสี่ท่านเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่มองเห็นปัญหาของการมีหนี้ของพี่น้องประชาชน การไม่มีหนี้เป็นลาภอันประเสริฐ ซึ่งเรื่องนี้เป็นสิ่งที่เรา เคยท่องกันมาโดยตลอด แต่แล้วยังไงในชีวิต นะครับในครัวเรือนมีแต่หนี้เพิ่มขึ้น ดังนั้นเองผมในฐานะคนใช้แรงงานอยากจะร่วมอภิปรายและนำเสนอ จะเห็นได้ชัดเจนว่าหลายท่านพูดถึงหนี้สินของชาวเกษตรที่เกิดขึ้น ชัดเจนครับการเกิดหนี้สินของเกษตรและเกิดมายาวนาน ดังนั้นทางที่ จะแก้ไขให้กับพี่น้องเกษตรกรถามว่าวันนี้ ที่ดินเป็นของใครคนส่วนใหญ่ เราต้องกระจายที่ดินให้กับพี่น้องประชาชน นั่นก็คือสิ่งที่จะเป็นการจุดเริ่มต้น สอง การที่จะต้องมีเงินสนับสนุนในการที่จะสร้างอาชีพให้กับเกษตรกรและมีตลาดรองรับ จะเห็นได้ชัดเจนว่าขณะนี้มีชาวเกษตรกรที่อายุมากกว่า เจ็ดสิบ ยังมีหนี้สิน ดังนั้นควรที่จะนำเสนอพิจารณาในการที่จะลดหนี้ลง นั่นหมายความว่ามีหนี้สินเดิมอยู่แล้วก็ลดลงนะครับถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าหนี้ที่มีอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลดให้เหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับคนผู้สูงอายุ เจ็ดสิบ ขึ้นไปเพื่อเขาเหล่านั้นจะได้มีโอกาสใช้หนี้และได้ใช้ชีวิตบั้นปลายในการที่จะอยู่ในประเทศไทย ที่ผ่านมาครับส่วนใหญ่ เราใช้วิธีการพักชำระหนี้ การพักชำระหนี้ เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดการเพิ่มหนี้ การพักชำระหนี้ดอกเบี้ยยังมีการเดิน และเดินอย่างตลอดจึงทำให้ ประชาชนต้องพบกับการที่จะกลับมาส่งและหนี้ที่เพิ่มพูนขึ้นอีกงอกขึ้นอีกนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจาก การดำเนินการต่างๆของการพักชำระหนี้ และสิ่งที่สำคัญนะครับก็อยากจะให้มีการนะดำเนินการกับปัญหาเหล่านี้ที่ปลูกฝังมายาวนานให้กับพี่น้อง ซึ่งเรื่องเหล่านี้นะครับเรื่องของ การแก้ไขปัญหาของทางเกษตรกรพักชำระหนี้นำที่ดินถ้าใครมีที่ดินมาร่วมกับโครงการปลูกพืชยั่งยืน และปลูกพืชเพื่อที่จะใช้กินอาศัยการปลูกพืชยั่งยืนมีโอกาสที่จะนำนะฮะพืชยั่งยืนมาขายและนำมาชำระหนี้ได้ด้วยซ้ำไป สองเรื่องหลังคาบ้านควรที่จะนำหลังคาบ้านมาเป็นรายได้ทำโซลาร์เซลล์เพื่อที่จะนำโซลาร์เซลล์พลังงานไฟฟ้ากลับขายให้รัฐบาลมี เรื่องของเงินกลับเข้ามาในครอบครัวนี่คือสิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นอันนี้ก็ขออนุญาตนำเสนอในส่วนของภาคเกษตร สิ่งที่สำคัญเรื่องของแรงงาน เห็นได้ว่าพอภาคเกษตรไม่มีที่ทำมาหากินก็ย้ายมาทำงานในเมืองหลวงใน ย่านอุตสาหกรรมก็จะพบกับปัญหาบ้านเช่าข้าวซื้อรถผ่อนลูกเรียนพ่อแม่ก็ต้องเลี้ยงดูพอมาทำงานเกิดวิกฤตอะไรต่างๆภาระเรื่องของรายรับที่น้อยอยู่หลายท่านทราบดี ว่าการทำงานปัจจุบันรายได้ขั้นต่ำไม่เพียงพอกับรายจ่ายจึงเป็นภาระที่มีเกิดขึ้นก็มีการกู้ยืมหนี้สินต่างๆที่เกิดขึ้น โอเคคนที่อยู่ในระบบก็อาจจะมีการสร้างนะฮะเรื่องของการทำบัตรเครดิตต่างๆเพื่อที่จะนำเงินเหล่านั้นมาหมุนเวียนมาใช้ในการซื้ออาหารกินมาใช้ในการเดินทางการเติมนะฮะ ก็เรียกน้ำมันอะไรต่างๆเพราะระบบเรื่องของการขนส่งที่ไม่สามารถที่จะรองรับในการเดินทางไปทำงานของพี่น้องแรงงานได้ แต่หนักกว่านั้นอีกมาดูเรื่องของพี่น้องแรงงานนอกระบบซึ่งไม่มีระบบเรื่องของการที่จะมีแหล่งเงินกู้ต้องกู้นอกระบบอย่างน้องที่สมุทรปราการได้แจ้งให้ทราบก็เป็นภาระนะครับก็เรียกว่า ดอกมหาโหด ที่เกิดขึ้นก็จะเป็นการสร้างภาระให้กับพี่น้องแรงงานนอกระบบไม่ว่าแต่มอเตอร์ไซค์วินแท็กซี่หาบเร่แผงลอย นะหรือแม้กระทั่งปัจจุบันงานในแพลตฟอร์มต่างๆซึ่งเรื่องเหล่านี้มันต้องแก้ไขในเรื่องโครงสร้างเรื่องของระบบต่างๆที่จะให้เขาเหล่านั้นสามารถที่จะหาแหล่งทุน เข้าหาแหล่งทุนในการกู้จากในระบบจากธนาคารได้สิ่งเหล่านี้เห็นพูดกันมานาน เมื่อสักครู่ท่านองค์การก็ได้พูดถึงเรื่องงานวิจัยต่างๆวิเคราะห์ต่างๆท้ายสุดนะครับก็ไม่ได้ถูกปฏิบัติดังนั้นผมเองก็อยากเห็นการตั้งคณะกรรมการวิสามัญหรือแม้ว่าจะส่งต่อไปให้หนี้สินแต่สำคัญว่ารัฐบาล จะจริงจังขนาดไหนกับการแก้ไขปัญหา เมื่อสักครู่ได้ฟังท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทางฝั่งรัฐบาลยืนยันนักหนาว่าจะแก้ไขปัญหาหนี้สินผมก็อยากเห็น เพราะสิ่งเหล่านี้มันถูกกดทับมานาน พี่น้องผมปู่ย่าตายายและหลายๆท่านเมื่อก่อนมีที่ของตัวเองวันนี้ตกเป็นของนายทุนหมดแล้วอยากได้ที่เหล่านั้นกลับคืนสู่มา พี่น้องพวกผมที่ทำงานอยู่ในโรงงานที่ทำงานอยู่นะฮะแรงงานนอกระบบที่ว่านี้มีหนี้สินที่ไม่สามารถที่จะใช้ได้แล้ว อยากเห็นครับอยากเห็นจริงๆ คนไทย มีอยู่มีกิน หมดหนี้หมดสิน คนไทยมีเกียรติมีศักดิ์ศรีครับท่านประธาน